สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ พี่น้องจ๋าเราก็จะมาดูผลสรุปอีกรอบนึงเนาะสำหรับ ชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ แจ้งไว้อีกรอบนะคะ พี่น้องจ๋าชุดเด่นวิ่งรูด น้องหวึงมี 3 สูตรนะคะ คือสูตรเม็ดเดียว ชุด 2 ตัวบนล่าง แล้วก็ชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋าดูชื่อสูตรให้ดีเด้อ เดี๋ยวจะว่าเห็นอีก ทำไมมีหลายสูตรทำไมไม่เหมือนกันเนาะพี่น้องจ๋าชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าทั้ง 3 สูตรเนาะ ก่อนไปรับชมเราก็จะมาดูผลสรุปวันที่ 5 อีกรอบหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า ผลที่ออกนะคะ6ขออภัยค่ะพี่น้องจ๋า299068เนาะ2น้องหวึงมานะคะ9มา2ตัวเนาะ แล้วก็0 0ไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋ารอบนี้น้องหวึงขาด0 6มานะคะ8มานะคะ พี่น้องจ๋าขาดเฉพาะ0ตัวเดียวนะคะ ส่วนผลออกล่างของ6ตัวก็คือ29 29ตารางมาเนาะแล้วก็ตัวเจาะน้องหวึงเข้าชุดกัน29ตรงๆนะคะ ส่วน90 90น้องหวึงก็หลุดไปเนาะเพราะว่าไม่มี0นะคะ ส่วนบน068นะคะ68มาตรงๆนะคะ ตัวที่น้องหวึงเน้นด้วยนะคะ ส่วน3ตัวเนาะ น้องหวึงให้ไป768ออก068นะคะ เกือบแตก3ตัวนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ยินดีกับพี่ๆที่ตาม ชุดนี้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า นี่4ตัวเหมือนกัน4ตัวน้องหวึงให้9768ถ้าเปลี่ยนตรง7เป็น0แตก4ตัวนะคะ พี่น้องจ๋า พลาดนิดเดียวนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับแนวทางแต่ละสูตรเนาะ แล้วก็พี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ พี่จ๋า สามารถแอดไลน์มาได้ที่นี่นะคะ งวดที่แล้วเฮกันทั้งกลุ่มนะคะ พี่น้องจ๋าเลขธูปตาไข่เข้า68ตรงๆนะคะ ตัวนี้เลยค่ะพี่น้องจ๋า768เนาะออก068นะคะท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มแอดไลน์มาได้นะคะ พี่น้องจ๋า แอดมาแล้วก็แจ้งน้องหวึงด้วยนะคะว่าเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ หลายๆท่านนะคะ10กว่าท่านแอดมาแล้วแต่ว่า ไม่ได้บอกว่าจะเข้าหรือไม่เข้าน้องหวึงก็ไม่กล้าดึงเข้าเนาะพี่น้องจ๋าทักบอกด้วยนะคะ เพราะว่าแอดมาแล้วน้องหวึงก็ต้องดึงเข้ากลุ่มอีกต่อหนึ่งนะคะ ไม่ใช่แอดมาแล้วเข้ากลุ่มได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋ามาตามต่อกันของวันที่8นะคะ สำหรับชุดของวันที่8เนาะก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปนะคะเพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านถ้าชอบก็ค่อยตามเด้อพี่น้องจ๋าถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะ อันนี้ก็คือน้องหวึงจดสถิติของแต่ละเดือนเนาะ วันที่1น้องหวึงก็เข้า ทั้งบนทั้งล่างนะคะวันที่3น้องหวึงหลุดเนาะวันที่5ก็เข้า68แล้วก็29นะคะ เดือนที่แล้วมี10งวดเข้าทั้ง10งวดนะคะลุ้นกันเดือนนี้หลุดไปละงวดหนึ่ง บนล่างบนล่าง แล้วก็วันที่8รอลงผลพร้อมกันนะคะพี่น้องจ๋า ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก่อนไปรับชมตัวเจาะเราก็มาดูตารางกันก่อนนะคะ สำหรับตารางนะคะพี่น้องจ๋า ตารางก็จะมี1นะคะ4 5 7 8แล้วก็9นะคะอันนี้คือน้องหวึงก็จะจับภายใน6ตัวนี้นะคะ จับกลับไปกลับมากลับมากลับไปนะคะแต่ว่าถ้าไม่ชอบตัวที่น้องหวึงจับ ก็สามารถจับเองได้นะคะพี่น้องจ๋าจับวินในนี้นะคะ น้องหวึงก็จะมี14นะคะ18ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ ดูชื่อสูตรให้ดีเด้อพี่น้องจ๋า มี14 18 45 97 4 9 49 74 87แล้วก็17นะคะ ส่วนชุดกันนะคะพี่น้องจ๋า มักตัวใดก็จังเลือกเอาเด้อพี่น้องจ๋าแล้วก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะ น้องหวึงว่าจะเขียนข้างล่าง เขียนข้างล่างแล้วกันนะคะพี่น้องจ๋าจะได้ ชุดกันอยู่ข้างล่างเด้อ75นะคะ19 58แล้วก็48นะคะพี่น้องจ๋า มาดู3ตัวกันนะคะ3ตัวนี้เมื่อไหร่จะแตกเนาะเฉียดไปเฉียดมางวดที่แล้วก็พลาดไปแต้มพลาดไปตัวหนึ่งทั้ง4ตัวด้วยเนาะพี่น้องจ๋า3ตัวก็คือ8 1 4 5 9 7เดี๋ยวนะพี่น้องจ๋าน้องหวึงเขียนผิดไหมเนาะ8 1 4 5 9 7แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็918นะคะ มาดูตัวที่ชอบนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวค่อยดู4ตัวนะคะ สำหรับตัวที่น้องหวึงชอบนะคะ ก็คือ14นะคะ97 18 74นะคะ ส่วนตัวกันน้องหวึงชอบ75นะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็48นะคะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า มาดูชุด4ตัวนะคะ ชุด4ตัวก็จะมี5 8 1 4นะคะ แล้วก็8 5 9 7อีกตัวหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า ใส่ข้างล่างแล้วกันเนาะ4 9 1 8นะคะพี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะย้ำนะคะว่าน้องหวึงให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องจ๋า ถ้ามีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับชุดเด่นวิ่งรูดนะคะพี่น้องจ๋าน้องหวึงก็จับวินในตารางเนาะ ก่อนออกไปน้องหวึงก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับ FC ที่มาใหม่เนาะยังไม่กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งฝากด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องหวึงลงเนาะ ถ้าน้องหวึงไม่ได้ตอบแชท ของพี่ๆท่านไหนนะคะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ เพราะว่าทำงานไปด้วยเนาะก็ตอบแชททีละคนก็ไม่ไหวนะคะ ถ้าน้องหวึงแชร์คลิปไปก็สามารถกดดูได้เลยนะคะพี่น้องจ๋าไม่ต้องรอนะคะชื่นชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ